ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับสายฟรีนั่นเองนะครับก็คือกิจกรรม Free Fire Collab กับ Venom นั่นเองนะครับเป็นสุดอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบหก นั่นเองนะครับอาจจะมาก่อนวันที่ สิบหก ก็เป็นไปได้นะครับในส่วนนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยน่าจะเปิดกิจกรรมใหญ่วันที่ สิบหก เลยนะครับแต่กิจกรรมแบบยังไงอะโลโก้ตรงเนี้ยนะครับขวามือข้างบนตรงเนี้ยนะครับน่าจะมาก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็รอรับอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายเลยในส่วนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตในส่วนของฟรีกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะพามาดูว่าในส่วนไหนที่เป็นของฟรีนะครับวันนี้เนี่ยมียืนยันยืนยันนะครับจากเว็บไซต์นะครับ Free Fire เซิร์ฟนอกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับโอเคครับก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากได้เพชร Free Fire นะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกนะครับใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมกติกาเดิมกลับมาแล้วนะครับก็คือง่ายๆเลยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกแต่ไม่บอกรางวัลนะว่าจะแจกกี่รางวัลนะครับเดี๋ยวไว้แจกคลิปหน้านะครับผมนะแต่จะสุ่มแจกในคลิปนี้นั่นเองนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งกติกาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเมื่อคืนกันก่อนนะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่เลยนะครับเป็น skin ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับก็คืออัตราการยิงนะครับผมบวกหนึ่งเกาะเจาะเกาะบวกสองนะครับความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ skin ปืนนี้พี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็เลยไม่อยากสุ่มนั่นเองนะครับ gm แจกให้พี่มารีวิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูว่าจะอยู่ในส่วนไหนนะครับผม เอ ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ตรงไหนวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ อยู่ไหนวะ อ่า นี่ไงมาแล้วนี่เป็นไงสวยไหมโอ้โหเท่จัดๆนะครับเอฟเฟกต์เปิดตัวนี้อย่างแจ่มดูดิปึ๊บนี่นะครับก็คือเจาะเกาะเด็กโอ้โห เกาะแทบแตกนะครับยิงแต่ละทีเนี่ยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ายิง ice wall เนี่ยกี่ทีทะลุนะครับพี่ว่าเนี่ยทะลุแรงเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือบวก damage นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของอ่า Street Fighter นั่นเองนะครับนี่นะครับผมพี่ยังใช้อยู่นะครับผมแล้วก็ตัวใหม่ก็ลองใช้เหมือนกันนะก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอกดรับเพชรตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพชรนั่นเองนะครับในส่วนแพ็กเกจรายเดือนรายสัปดาห์แล้วก็ซูเปอร์ วี พี นั่นเองนะครับส่วนของฟรีตอนนี้รับได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นตานั่นเองครับตาของ Free Fire Max นั่นเองตอนนี้รอให้ถึง เก้าร้อย เก้าสิบเก้า นะครับผมเราจะได้ในส่วน skin ปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน ถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับผมทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับของฟรีในส่วนกิจกรรมนะครับ Free Fire Collab กับ Venom นั่นเองจะเป็นอะไรมีอะไรบ้างไปเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้อยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม หนึ่งพัน บาทรับฟรีๆอีกสองร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมพอ เรากดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาแล้วเนี่ยให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับกดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างกดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเติมเครดิตหรือเติมเงินตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยนะครับแต่พี่แนะนำคือเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆสองร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะพามาสุ่มตู้สุ่ม Free Fire ของแรมหาสนุกไม่มีเกลือนั่นเองนะครับเฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาสุ่มกันเลยนะครับสำหรับตู้สุ่ม Free Fire ใหม่นั่นเองนะโอเคมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับรอบละสิบห้าเครดิตเท่านั้นนะครับดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมมา มามาต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยรอบแรกยังไงครับรอบแรกยังไงครับเฮ้ย โอ้โหเกลือนะครับผมได้ห้าเครดิต ห้าเครดิตแล้วไปต่อไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆยาวๆครับยาวๆครับ ยาวๆครับ ยาวๆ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 เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อย diamond เรียบร้อยนะผมยินดีด้วยคุณได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย diamond เรียบร้อยพอได้แบบนี้เสร็จนะครับให้เรากดไปที่หน้าแรกนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเลยว่าเราสุ่มได้เพชร หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับเขาจะส่งบัตร Garena ให้เลยนะครับภายในห้านาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับสองร้อยบาทสองร้อยเครดิตฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนเว็บไซต์นะครับ Free Fire Club ที่เขายืนยันมานะครับเดี๋ยวพี่ขอแปลภาษาก่อนนะครับผมในส่วนนี้เนาะอ่าเดี๋ยวน้องจะงงกันว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับผมนี่นะครับก็คือ Free Fire นะครับ and Venom นะครับห้าไอเทมฟรี อ่าภายในงานนะครับทำอย่างไรถึงจะได้มันนั่นเองนะครับย้ำว่าห้าไอเทมฟรีนะครับก็จะมีในส่วนชุด <coughs> นะครับผมแล้วก็กล่องศพมี skin รถนะครับมีกระเป๋านะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะครับก็คืออัปเดตจากเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาบอกว่านะครับผม อาอาคารศูนย์ห้านะครับ Garena เผยข้อมูลก็คือวันที่ห้าเมื่อวานนี้นะครับก็คืออัปเดตข้อมูลใหม่นะครับเกี่ยวกับการร่วมมือ Free Fire Max นะครับแล้วก็ Venom เนี่ยนะครับผมก็คือกิจกรรมสายฟรีเนี่ยนะครับอัปเดตมาตั้งแต่วันที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนของฟรีก็ตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับนี่ ตรวจสอบรางวัลทั้งหมดนะครับจากกิจกรรม Free Fire และ Venom นะครับผมด้านล่างก็จะมีในส่วน skin รถนะครับมีกล่องศพนะมีชุดเวนอมนะครับผมแล้วก็จะมีกระเป๋านะครับแล้วก็มีเอ่อเป็นหมวก ไม่เป็นหมวกก็เป็นยังไงอ่ะ เป็นทรงผมนะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับเหมือนกิจกรรมอะไรนะ เหมือนกิจกรรมเอ่อที่ผ่านมานะครับเป็นหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับของฟรีนะครับมี ก็เขาเขาบอกว่ามีห้าอย่างนะครับมี skin นะครับ skin รถนะครับมีกล่องศพนะครับมี ผิวตัวละครผิวตัวละครได้เป็นชุดนั่นเองนะครับแล้วก็กระเป๋าเป้นะครับเป็นกระเป๋าตัวนี้นี่นะครับแล้วก็จะมี หมวกกันน็อกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับหมวกกันน็อกลาย เวนอมนั่นเองนะครับแล้วก็มีวันที่บอกด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับผม login นะครับวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบนั่นเองนะครับสิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับอีกสิบวันเท่านั้นนะครับทีนี้ก็มี แบนเนอร์นะครับมาในส่วน Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นแบนเนอร์หลักเลยนะครับแบนเนอร์ที่ collab กันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์ของฟรีนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นรูปนะครับในเว็บไซต์เมื่อกี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูชุดกันดีกว่านะครับสำหรับชุด ชุดผู้ชายเวนอมนั่นเองนะไม่รู้ว่าผู้หญิงใส่ได้หรือเปล่านะครับก็รออัปเดตทีนึงละกันนะครับชุดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไง โอ้โหเท่จัดๆนะครับผมเป็นลายแบบ สีเลือดสีแดงนั่นเองนะครับนี่ทรงผมอย่างเท่ นะก็แยกส่วนเป็นเสื้อกางเกงนะครับผมเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดปากอะไรแยกได้ห้าส่วนด้วยกัน นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่นะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นหมวกกันน็อกนี่เป็นไง เอาจัดนะครับนี่ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับผมนะ โคตรเท่นะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเป็น skin รถนี่ skin รถนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนกล่องศพนี่กล่องศพก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่หมุนรอบก็จะเป็นประมาณนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับผมแล้วก็มีรูป เวนอมนะครับข้างในสองตัวนะครับดำแดงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นชุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับนี่เป็นไง เท่ไหม เอเลเวลหนึ่งนะครับ อันนี้ เลเวลสองนะครับนี่เลเวลสองอ่าเลเวลสองเลเวลสามก็จะเป็นแบบ ใหญ่ๆเลยนะครับเลเวลสามเป็นใหญ่ๆเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับแบนเนอร์ก็มีห้าอย่างด้วยกันนะครับที่จะได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือยืนยันจากเว็บไซต์นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมของฟรีก็มีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกรอบนะสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับอย่าลืมทำตามกติกากันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งกติกาไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกคลิปต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ